ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ SA Luxury Auto และวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับเรือรบที่ทรงพลังและน่าประทับใจที่สุดลำหนึ่งของกองทัพเรือไทย นั่นก็คือ HTMS Krabi รุ่นปี 2026 เรือปฏิบัติการตรวจการไกลฝั่งที่ได้รับการยอมรับในด้านสมรรถนะ ความแข็งแกร่งและการออกแบบที่ล้ำสมัยในเวอร์ชันล่าสุดปี 2026 นี้เรือได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งด้านเทคโนโลยี ความทนทานและความสวยงาม ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้โดดเด่นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความก้าวหน้าในวิศวกรรมทางทะเลในระดับสากลอีกด้วย เรือหลวงกระบี่ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังทางทะเลของไทยที่พร้อมปกป้องน่านน้ำและผลประโยชน์ของชาติด้วยศักยภาพที่เหนือกว่า ในรุ่นปี 2026 HTMS Krabi ยังคงพื้นฐานของเรือตรวจการไกลฝั่ง แต่ได้รับการปรับปรุงให้ตอบโจทย์ภัยคุกคามยุคใหม่ด้วยระบบเรดาร์ที่มีประสิทธิภาพสูง อาวุธที่ทันสมัยและระบบควบคุมการรบที่ล้ำหน้าตัวเรือมีความยาวกว่า 90 เมตร มีระวางขับน้ำราว 2,000 ตันมอบทั้งความมั่นคงและความทนทานในการปฏิบัติภารกิจระยะยาว การออกแบบภายนอกในสีฟ้าไข่มุกเงางามทำให้เรือดูโดดเด่นร่วมสมัยและสะท้อนภาพลักษณ์ของกองทัพเรือยุคใหม่ เรือสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 25 นอตช่วยให้ปฏิบัติการได้หลากหลายทั้งการลาดตระเวน การคุ้มกันและการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านเทคโนโลยี HTMS Krabi 2026 ติดตั้งระบบเรดาร์ระยะไกลที่สามารถตรวจจับเครื่องบิน เรือและภัยคุกคามทางทะเลได้อย่างแม่นยำ ระบบควบคุมการรบทำงานร่วมกับดิจิทัลคอนโซลรุ่นใหม่ ช่วยให้ลูกเรือสามารถตัดสินใจได้ทันท่วงที เรือสามารถติดตั้งปืนใหญ่เรือขีปนาวุธพื้นสู่อากาศรวมถึงระบบป้องกันระยะประชิดรุ่นใหม่ตามความจำเป็น ทำให้ศักยภาพทั้งเชิงรุกและเชิงรับของเรือสูงขึ้นอย่างมาก ภายในของ HTMS Krabi รุ่น 2026 ได้รับการออกแบบใหม่เช่นกันห้องบังคับการติดตั้งหน้าจอดิจิทัลอัจฉริยะ ระบบอัตโนมัติและการจัดวางที่เอื้อต่อการทำงานต่อเนื่องยาวนาน พื้นที่พักของลูกเรือได้รับการปรับปรุงให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้เต็มที่แม้ในระยะเวลานานกลางทะเล อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญคือความอเนกประสงค์ เรือสามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์และอากาศยานไร้คนขับ UAV บนดาดฟ้าทำให้ขยายขอบเขตการลาดตระเวนและการเฝ้าระวังได้ไกลยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องเขตเศรษฐกิจ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือการรักษาความปลอดภัยเส้นทางเดินเรือ HTMS Krabi ก็พร้อมตอบสนองทุกภารกิจ นอกจากนี้ยังมีการออกแบบให้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยยังคงรักษาสมรรถนะสูงสุดไว้ได้ แสดงถึงแนวคิดที่ก้าวหน้าในการผสมผสานพลังและความรับผิดชอบต่อโลกปัจจุบัน โดยสรุป HTMS Krabi รุ่นปี 2026 คือสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นของไทยในการปกป้องน่านน้ำและผลประโยชน์ทางทะเลอย่างมั่นคง เป็นการผสมผสานระหว่างพลังเทคโนโลยีและการออกแบบสมัยใหม่ที่ลงตัวและพร้อมจะเป็นกำลังสำคัญของกองทัพเรือไทยไปอีกหลายสิบปี หากคุณชื่นชอบการรีวิวเรือรบ HTMS Krabi รุ่นปี 2026 และอยากติดตามรีวิวยานพาหนะเรือและอากาศยานที่ล้ำสมัยจากทั่วโลก อย่าลืมกดถูกใจแชร์ให้เพื่อนและกดติดตามช่อง SA Luxury Auto เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ที่น่าสนใจต่อไป